Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around the World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะนำเสนอเป็นตอนที่ 12 number ที่ 12 นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของอัญมณีที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือเพชรนั่นเองเราจะมาดูกันว่าเพชรมีที่มาและก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเช่นเคยนะครับบรรยายโดยผมอัศวรักษ์จันทร์ประเทศนะครับผ่านทางช่อง Assavarak Channel ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมรายการแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเรื่องราวของเพชรนะครับเพชรเป็นสสารที่แข็งที่สุดนะครับโดยเกิดขึ้นจากการที่หินหนืดหรือว่าแมกมาได้เปลี่ยนตัวเองจากธาตุคาร์บอนให้กลายเป็นผลึกคาร์บอนหรือว่าเพชรนั่นเอง แต่การที่ธาตุดังกล่าวจะกลายมาเป็นผลึกคาร์บอนหรือว่าเพชรได้นั้นจะต้องใช้เวลาหลายพันปีภายใต้พื้นผิวของโลกในระดับความลึกถึง 150 ถึง 250 กิโลเมตรความดันสูงถึง 70,000 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรและก็จะต้องใช้อุณหภูมินะครับประมาณ 1,700 ถึง 2,500 องศาเซลเซียส ซึ่งอยู่ในระดับชั้นแมทเทิลส่วนบนของโลก จากนั้นนะครับผลึกเพชรก็จะถูกฝังตัวในหินแพริโคไดต์นะครับหรือว่าและก็หินเอโคไจต์ แล้วแมกมาบางส่วนนะครับก็จะดันหินดังกล่าวเข้าไปในรอยแตกของหินเปลือกโลกด้านบน ผนึกเพชรที่ฝังตัวอยู่ในหินทั้งสองชนิดจะเย็นตัวลงในหินภูเขาไฟชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าหินคิมเบอร์ไลท์หรือว่าชั้นหินสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็ถูกแมกมาอีกส่วนนะครับดันออกมาสู่พื้นผิวโลก โดยการระเบิดของภูเขาไฟ เมื่อผลึกเพชรถูกพ่นออกมากับแมกมาจากปล่องภูเขาไฟ เพชรก็จะเย็นตัวลงในหินภูเขาไฟ และจะถูกกัดกร่อนทีละน้อยด้วยความร้อนแรงลมและก็ฝนเป็นเวลานานหลายศตวรรษ ซึ่งทำให้เพชรหลุดออกจากหินคิมเบอร์ไลท์แล้วถูกกระแสน้ำชะล้างทำความสะอาดพัดพาไปตกตะกอนที่ก้นแม่น้ำและอาจถูกพัดพาไปเรื่อยจนถึงบริเวณชายหาดมหาสมุทรเลยทีเดียวนะครับ แหล่งเพชรของโลกส่วนใหญ่จะถูกพบอยู่ในทวีปที่ค่อนข้างเก่าแก่อย่างเช่นทวีปอินเดีย ถือได้ว่าเป็นแหล่งเพชรดั้งเดิมของโลกนะครับ เพชรเกือบทุกขนาดและที่มีมูลค่าสามารถขุดพบได้ทางด้านทิศตะวันออกของที่ราบสูงแดกกัน ซึ่งอยู่ในรัฐกอคอนดาของประเทศอินเดีย ส่วนหินต้นกำเนิดเพชรนะครับได้ถูกค้นพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้เมื่อคริสตศักราช 1870 ภายหลังจากการที่ได้มีการค้นพบเพชรที่แม่น้ำออเรนจ์และก็แม่น้ำวาลก็ได้เกิดเหมืองเพชรขึ้นอีกมากมาย ทั้งในเมืองคิมเบอร์ลีและพื้นที่ใกล้เคียง อาทิเช่นเหมืองเวสเชลตัน เหมืองพรีเมียร์ ซึ่งเหมืองพรีเมียร์นี้เองนะครับก็ได้มีการขุดค้นพบเพชรคาลินาน ซึ่งเป็นเพชรในตำนานถือได้ว่าเป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีขนาด 3,106 กะรัตด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการกำเนิดเพชรนะครับ ที่หลายๆคนคงหลงไหลนะครับ แล้วก็อยากจะได้ครอบครองไว้นะครับ แล้วก็เป็นอัญมณีที่มีค่าและก็แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยนะครับนี่ก็คือต้นกำเนิดของมันนะครับ วันนี้ก็ทางรายการสาระน่ารู้ Around the World ตอนที่ 12 ของเราก็ได้นำความรู้ในส่วนนี้นะครับ มามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ จบรายการเพียงเท่านี้ จะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.